โครแม่นไหมล่ะแม่นไหม
เนี่ยเขาเรียกว่าตัว
ไม่ตายค่ะไม่ตายค่ะ
ล่ะ ไม่ตายด้วย
อ้าวตาย
ตายเลยไม่ตายค่ะตายเอาเฮ้ย รถไฟ ไอ้เหี้ยรถไฟมาจากไหนอะ มาแล้วฮะกับ Death Run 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 Run
ฮัลโหล เล่นถึง5 ทุ่มแล้วใครจะเล่นกับพี่ต่อมั่งอะ
ครับ อันที่รักวิ่งเลย
โอเคโอ้ยด่านนี้ไม่อยากจะ
โหด่าน
พูด
Death Run อะไรวะเนี่ย
เล่นอะไรวะเนี่ยโอ้ย
ไหนวะโอ้โหโคตรใหญ่อะเมือง
เฮ้ยโอ้ยด่านนี้เคยเห็นอยู่ เคยเห็นนักแคสเกมเขา
แม่ง
เคยเหรอ
เล่นอยู่ แก๊งฮีโร่อ่ะเออเคยเห็นอยู่วันนี้เคย
สนุกปะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเอ้ย
ยิงรถยิงรถ
เฮ้ยรถอุ้ยเฮียเกือบหัวกูอุ้ยทางแก๊สอุ้ยเกือบตายอุ้ย
แต่มันยิงไม่ได้เลยอะ
โอ้ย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 
โอ้ย ที่รักตายไหมน่ะ
ที่รักเขารอดได้ไงก็ไม่รู้อ่ะ
อุ้ยรอดได้ไงเห็นอยู่ไม่รอดได้ไงอ่ะ
เออเขาวิ่งไต่ขึ้นมา
เฮ้ยเกียร์รอดด้วยไอ้เหี้ยแม่งเหล็กแท่งเบลเลอร์เลยเดี๋ยวก่อนใจเย็นโอม
โอ้ที่รักตอนนี้เขาจะแทรกที่รักมาดู
รอมันกิ้งก่อน ไปเว้ยวิ่งแล้ว
เพื่อเขาจะผ่าน
วิ่งแล้วเว้ย
ไอ้ที่รักเขาไหลตกอ่ะไม่ได้เดินนะอยู่ดีมันก็ไหลตกเอง
กากเอิญกากไง
เอาอันนี้มันเป็น มันที่รักเดินไปแล้วที่รักจะขึ้น
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยใจเย็นใจเย็นอย่าวิ่งอย่าวิ่งอันตราย
โหไม่ห่วงเขาเลยอ่ะห่วงคนอื่นใช่
ค่อยเดินค่อยเดิน ขอโทษครับที่รักโอ้ไม่เอาไม่เอา
นี่ที่รักนี่ เนี่ย
มาเร็วค่อยๆเดินค่อยๆเดินอย่าวิ่งไอ้บุกไอ้สัตว์กูก็ตกไปแล้วไปอมน้ำหน้าไปเลยน้ำหน้าไปเลยไอ้คนยิงมันอยู่ไหนวะ
ที่รักนี่ ไม่เมื่อกี้เขาเห็นตกไปแล้วนะที่รัก
เออกูก็เห็นตกไปแล้วมัน warp มันค่อยๆเดินอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
อยากกดชิปวิ่งเลยนี่ต้องกดชิปวิ่ง
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
กดชิปวิ่งแล้วเอ้ยนี่ไงที่รักเขาไหลตกตรงด้านหน้าเนี่ย
เฮ้ยไอ้คนยิงอยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยอุ้ย
อู้เกือบแล้วที่รักโดดเบาๆนะเขาไหลตรงเนี้ย
เหี้ยเหี้ยเหี้ย เฮ้ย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 ไม่
เนี่ย
ไอ้สัตว์เกือบอุ้ยอุ้ยค่อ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 ยเหี้ยกูมั่วหมดเลยสัตว์ไปแล้วเว้ย
โอ้วิ่งเล่าที่รักวิ่งเล่า
โอ้ไม่นี่สิไลปันในโล
วิ่งเล่าวิ่งเล่าวิ่งเล่าด้านขวาที่รักตรงเนี้ยกระโดด
อันนี้นี่ด้า เอ้ยไอ้สัตว์อย่า ไอ้สัตว์ตกได้เหี้ยมาก ตาบวมเลย
อ้าวชนะครับชนะครับ
จะได้อยู่แล้วเชียร์
<laughs>
ตาบวมเลย
มันตายแล้วมันไม่เกิดใหม่ใช่ป่ะ
ไม่เกินไปตายแล้วตายเลย
<laughs> ต้องลงไปให้ถึงที่สุดใช่ไหม ไอ้เหี้ย
ไอ้หัวเราะนานไปแล้ว
น่าสนุกอยู่ไหมแบบเนี้ย ไหนลองวิ่งมั่ง
กูวิ่งปวดตาเลยเมื่อกี้ ตีลังกา
อย่าหลุดนะเฮ้ย เออไม่หลุดเว้ย
ตาย อ๋อด่านนี้กูเห็นจีโน่เล่นอยู่ ตายแล้ว
โอ้ยไอเลย
ไอคนที่อยู่ข้างล่างจะยิงอ่ะโอ้โหกำแพงเต็มเลยกัน
มองบนฟ้าด้วยนะมีรถนะ
ที่รักด้านขวานี่ด้านหน้าด้านหน้าเราเนี่ย
โอเคครับที่รักมันเริ่มจากไหนวะ
ปืนนี้นัดเดียวหลับด้านหน้าเขาเนี่ย
อ๋อโอเคโอเคอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนมีคนตกอะ
รถข้างบนมีไอ้เหี้ยเอ้ยไปกดผิดแม่งเล่น snipe เฮ้ย snipe มีน้อยนะใช้ประหยัดประหยัดนะจริงจะเป็นนะ
ชินกระเบน
กระสุนไม่จำกัด ไป
เว้ย
เฮ้ยอึ้มบึ้มไหม ไปไหนแล้ววะ
มันมาแล้วมันมาแล้วที่รัก
อะไรเสียงหน่อย เฮ้ยอุ้ย
เดี๋ยวที่รักรอท่องนี้เลยที่รักรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงรถเดี๋ยวรอให้มันลงก่อนแล้วค่อยยิงเว้ยมัน
เดี๋ยวที่รักต้องยิงพร้อมกันนะ
ลงไป
โอเคครับโอเคครับ เฮ้ยแผ่นดินมันสั่นอ่ะเฮ้ยร่วงไปคนหนึ่ง
อุ้ยอะไรโอ้โห
อ้าวตายเลย
ร่วงไปคนหนึ่ง ร่วงไปคนหนึ่ง
ยัง
เออ
เหลือหนึ่งที่รักเหลือหนึ่ง
เออ
ไอ้เชี่ยเรื่องเกิ
อ่า
เย้
ชนะละยิงรถเล่นแล้วกู
เกี้ย
ตามแค่
ออนดอย นี่ยิงถังนี้เนี่ย
เฮ้ยที่รักเดี๋ยวมา
กว่าจะเล็งได้โอ้โห
เฮ้ยตัวเองเก็บมีดเก็บมีดวิ่งช้า
ให้เขานำที่รักให้เขานำเรื่องนี้
ได้ครับได้ครับ
มีคนหนึ่งลงแล้วตายเลย
เดี๋ยวเขาใส่หน้ากากก่อนตัวเองเดี๋ยวหัวแตก
เนี่ยที่รักชอบใช้สูตรเขาใส่หมวก
เดี๋ยวพร้อมเดี๋ยวพร้อม
ใส่หมวกปลอดภัย
สูตรนี้ มันมีถังน้ำมันให้ยิงอยู่นี่หว่าที่รัก
ไป เดี๋ยวให้เอิญไปตายก่อนมึงดูเอิญตายกันด้วยโอมดูเอิญตายอุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิดเอ้ยยอมไปแล้วเหรอไอ้สัตว์ กูจะดูเอิญ
ตก
เอ้ย
ตาย
แล้วตกแล้ว
รถ
อ้าว
อยู่เค
อุ้ยรอดเว้ยที่รักรอดรอดเหมือนเดิมคนเดิมเลย
โอเคที่รักไปก่อนเลย ตามไป
รอดเหมือนเดิมโมโจ้ด้วย
ตามไปฮะ
เนี่ยเขาไม่อยากรีบอะที่รักเขาอยากช้า
ช้า
ๆโอ้โหช้าเนี่ยเร็ว
ไป
เอ้ย
ตายตายซีซัดยิงกัน
ตายแล้ว
นี่มันโปรเปล่าเอ้ยที่รักไอเนี่ยมีสิทธิ์ล็อก
เอ้ย
เฮ้ยยังเหลือใครอ่ะ
เป้า
กูไง
โง่ที่รักเบอร์ที่
อุ้ย
เอา
ตาย
อะไรวะไอพวกนี้โปรบอกว่าที่รักเนี่ยไอพวกนี้มีสงสัยวะ
ตายเลย
แม่งยิงติดกำแพงเลยอ่ะปั๊บเมื่อกี้
ไอพวกนี้มันยิงนัดเดียว
ไม่รู้เรื่อง
ไอ้เหี้ย
ดูท่าโคตรตุ๊ดอะที่รักตอนท้าย
แม่งยิงปั๊บกำแพงกระเด็นเลยอ่ะ
นี่มันโปรปะเนี่ยที่รัก
กระเด็นเลยใช่ไหม
อย่างกับโปร
เออ
อย่างกับโปรอะที่รักไอพวกนี้โปรแน่นอน
กระเด็นเลย
แม่งมาโคชัดๆเนี่ยมันจับเป้ามาโค
เลยไอพวกนี้โปรอะ เขาว่ามันโปรอะที่รักถ้ามันมายิงถังเรานี่ระเบิดตายหมดเลยนะ
ไปแคะเมาส์ดูเลย เออมันยังไม่มีปืนไง
ที่รักจะมี โอกาสนึงอะที่รักเห็นถังน้ำมันเหลืองๆ
เอาไปกันก่อนเลย
ขออย่างเดียวอย่าทะลึ่งยิงถังตัวเองก็พอ
มีโอกาสไปกันก่อนเลย
เออนั่นแหละที่รักเห็นถังน้ำมันตรงนู้นบ้านที่รักรอเลงไว้เลยมันจะวิ่งไปอยู่อะ
เออรอ
นู่นอะ
ไหนวะ
เปิดเลยเนสเปิดเลย
เห็นปะ ที่รักจะเห็นแค่หัว
เนทเปิดมาเดเนทมาเดโหอย่าตุ๊ดไม่เอาเนท
ไปทำอะไรอ่ะ
มาหาพ่อมั้งไอสัตว์เร็วๆ
อ๋อชิบหาย
เดี๋ยวแม่จะเรียกเข้านอนแล้วดึกดื่นอย่างงี้เล่น
โอ้ยเร็วๆเถอะ
เกม <laughs> เดี๋ยวเนทสัตว์เดี๋ยวแม่มึงตามมานอน
ใครวะน่าวิ่งไป
โครแม่นไหมล่ะแม่นไหม
เนี่ยเขาเรียกว่าโปร
ไม่ตายค่ะไม่ตายค่ะ
ล่ะ ไม่ตายด้วย
อ้าวตาย
ตายเลยไม่ตายค่ะตายเอ้าเฮ้ย รถไฟ ไอ้เหี้ยรถไฟมาจากไหนอะ
เฮ้ยไฟ
เฮ้ยไอ้เหี้ยโดนรถไฟชนตายไอ้สัตว์โคตรจังไรรถไฟมาจากไหนอะ ไอ้เหี้ยโคตรมึนว่ะกำลังเพลินๆเลยรถไฟชนตาย
รถไฟเหาะรถไฟเหาะ
ไอ้เหี้ยมาจากไหนไอ้เหี้ยแล้วมึงข้ามไปได้ไงวะน่ะ ปีจริงๆรถไฟ เงิบแดกครับรถไฟชน
ไอ้เหี้ยไหลอีกแล้ว
อ้าว
ชนะ
โปโปมอดมอดมอด
อ้าวไอ้กากเอ้ยอย่าบ่นมากเงียบปากไป
เฮียกูโดนรถไฟชนตายกูเงิบเลย
โคตรอนาถอะตายอย่าง
อะไรวะ ไม่มีใครวิ่งไป
ขนาดจิตเลย
แมว
ถึงเลย
แม่กำลังยืนเล็งเพลินๆอ่ะปั้งรถไฟอ้าวเฮียตายเฉย
รถไฟมาจากไหน
กำลังยืนเล็งเลยเอาเว้ยเอาเว้ย
โคตรยากอะที่รักก็บอกง่าย
อย่ามานะรอบนี้รถไฟอ่ะ
ระวัง
ๆที่รักหน่วยกล้าตายที่รักวิ่งไปเลย
ต้องใส่หน้ากากก่อน เป็นสเต็ปไม่ใส่หน้ากากเดี๋ยวตาย
เปิดเลยเปิดเลย
รักรออะไรอ่ะเราเสียสละเนี่ยไปก่อนเลย เราแมนๆอยู่แล้ว เฮ้ยโอมโชว์ดิโชว์ความหล่อให้พี่ดูหน่อยดิ นี่มาดูโอมมาดูโอม นี่เป็นไงครับ <laughs> ตายก่อนเพื่อนเลยเหี้ย
หล่อจริง
ตายกับผม
โอ้ อุ้ยอู้ อุ้ยอุ้ยรอดได้ไงที่รักสุดยอดคนไปแล้ว ที่รักระวังแท่งเหล็กกลับมาวิ่งกลับมา
ต้องวิ่ง
เฮียรถไฟมา
กลับมาแล้ว
โดนรถไฟรถไฟ
ไฟ
โดนรถไฟจนตายเหรอ
ไฟ ไอ้ตาย
ตายหมดไหม
ไอ้หา
ตายกันเยอะนี่หว่าเหี้ย
อะไรวะ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
รถไฟมาจากไหน
โดนรถไฟเหมือนกูเลย
ที่รักรอบนี้ต้องชนะถ้าแพ้นี่หมาเลยนะเนี่ย
ตกถึงได้เลย
ที่รถไฟโคตรมึนอ่ะว่ายังไงวะ
รอบหน้าที่รักจะไปยืนตรงกลาง
เล็งอย่างสบายใจเลยเมื่อกี้
เหมือนกูเลยกูก็เลยอยากสบายใจสักพักหนึ่งรถไฟมา
เอ้าที่รักโอ้โดนยิงขาปืนนี่โกง
ไม่คือนัดนั้นน่าจะโดนนะพอจะยิงปึ้งตาย
เฮ้ย เฮ้ยรอดเว้ยรอดเว้ย รอดเว้ยรอดเว้ย รอดอยู่รอดอยู่ เฮ้ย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 
รถ
เฮ้ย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 ไอสัตว์เอ้ยมันลื่นนะ
รถนี่ที่รักระวังลื่นระวังลื่น
ไอ้เหี้ย
เขาบอกแล้วว่ามันลื่นหัวร้อนแล้วเนี่ยหัวร้อนเหมือน FF แล้ว
หัวร้อนเนี่ยหัวร้อนเกมเมอร์เนี่ย
เออเบื่อว่าวินเนอร์ตลอดเลย
สัตว์กันวินแบบกันแพ้อยู่เงี้ย มาแต่ต่อไปมันก็แพ้แล้วเนี่ย เขาได้ถือปืนแล้วเฮ้ย
แน่ใจเหรอว่าแพ้
อย่ายืนตรงกลางย้ำอย่ายืนตรงกลาง
เดี๋ยวจะเอาให้ชนะให้ดู
โอ้ยที่รักต้องบอกเลยเพราะที่รักตายคนเดียว
เอาเหรอ นี่เอาพี่กูเลยเนี่ย
<laughs> เนี่ยที่รักแนะนำให้ยืนด้านหลังเหมือนเขาอะ
ขโมยสไนขโมยสไนนี่ได้เว้ยได้เว้ย
ที่รักเรา
ยืนข้างหลังดีกว่า
เดี๋ยวเขาน่ะยืนดูรถไฟให้ชักมันมาแล้วเดี๋ยวเขาบอก
โอเคฮะเฮ้ยแล้วมันมาแล้วนู่น
เดี๋ยวมันอยากวาร์ปก็วาร์ปมาว่ะ
เอาเฮ้ยทำไมรถมันระเบิดเลยวะน่ะ ไหนวะ
เดี๋ยวเขายิงอันนี้ให้เองที่รัก
เฮ้ยแม่งวิ่งวาร์ปมันแบบมันเน็ตมันกระตุกอะมันปิงมันยิงยากเนี่ย
ไม่โดนให้รู้ไป
ไอสัตว์เอ้ย reload
เฮ้ยที่รักมีตัวหนึ่งมาแล้ว
ไอ้เชี่ยแม่งเล็งรอเลยเหรอวะ
ตายตายตาย
แม่งเล็งรอเลย
ตาย
ไอ้ แม่ง
เฮ้ยรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้วปูนปูนไอ้เหี้ยดิยิงแม่งเลยสายยิงคนขับตายเฮ้ยไม่
นึกว่าจะล่อรอนี้ อะไรวะ
โอ้
เอาไอ้บูมตาย
โคตรโหดอ่ะไอ้เหี้ยรถไฟ จังไรมาก
ภูมิบอกอยู่ว่ารถไฟ
เออ เออ
เฮ้ย
เออถลายถลาย
ไหลไหล
ไหลไหมไหลไหมล่วงไหม
ถลาย เกือบเกือบ
ไม่ไหลไหลไม่ไหล
ไม่ตกเว้ย
เออ
เฮ้ยรถ
เออ เออ
ระวังรถเออเจ๋ง
เออ
ไม่มันอาจจะชนะเว้ย
เอ้ย
ที่รัก
อ๋อตกแล้วอู้ชนะละ
เกือบแล้ว
ชนะยิงถังเล่น
เหลือก็เอาไม่เหลือแล้วเหรอ
เออยิงถังเล่น
ปุ้ม
ชนะ
มารอบนี้
เอาชนะ
จัดต่อ
รองเท้า
อย่าตาย
ใส่เสื้อกีฬาน่าจะมีบุญ
ใส่หมวกทุกคนใส่หมวกมีอะไรออกมาใส่ให้หมด
แก้ผ้าเล่นแป๊บไปไม่ใช่ละ
มีอะไรออกมาใส่ให้หมดจะได้ชนะ
ลืมใส่กางเกงในอ่ะจะใส่ไหม
สัตว์วิ่งไข่สะบัดพอดี
ที่รักเว้ยต้องมีหน่วยกล้าตายเว้ย
มา
ที่รักไป
เดี๋ยวเขาคนนี้นั่นแหละจะเป็นคนนำทุกคนเอง
เหนื่อยก็เอ้ย เราทีมเราต้องมีคนหนึ่งดูรถไฟแล้วอ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเห็นเพื่อนที่ชนโดนรถไฟชนโคตรอนาถอ่ะ
เขาบอกดูโอมรถไฟมารถไฟมา
เสียว
มันไม่ได้อยู่ในห้อง TS วะ
นี่ที่รักเดี๋ยวดูเขาเป็นตัวอย่าง
ที่รักไอโอมมันไม่ได้อยู่ใน TS วะ
เอาเหรอปล่อยมันหลุดแล้วเด็
เอาเขาค้างอะที่รัก
ใช่เหรอ
เออน่ะตึ๊ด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 
อีกแล้วเด็กไก่แล้ว จะโดนยิงตายห่าใหม่หมดเนี่ย
มันไม่เกี่ยวหมด
เอาแล้วฮะทำใจฮะ เฮ้ยมันยิงเอินโดนไหมน่ะ
ที่รักเว้ยต้องมีหน่วยกล้าตายเว้ย
มา
ที่รักไป
เดี๋ยวเขาคนนี้นั่นแหละจะเป็นคนนำทุกคนเองเขาคนนี้นั่นแหละจะเป็นคนนำทุกคนเอง
เหนื่อยก็ เอ้ย เราทีมเราต้องเหนื่อยก็ เอ้ย เราทีมเราต้อง
อย่าเพิ่งยิงนะ อย่าเพิ่งยิงเลยไม่คิดจะโกง
เฮ้ยชึบ
มาเร็วเบเบ
เอาเว้ยเฮ้ย เอาเว้ยเฮ้ย
อย่า
เฮ้ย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 รถ
มันจะก่อน Let's go
ที่หายที่รักบรรลัยละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงรถมันบั๊กอย่ายิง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 
เอ้ย
ยิงได้
เอ้ยไปที่รักเขาเชียร์ตัวเองอยู่ตัวเองเป็นความหวังของเขาแล้วนะ
แล้วใครจะไปเนี่ย ไอ้หน้าลิง
เขาตายแล้วโดนระเบิดตาย
เฮ้ยใครรีบ
ถอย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  ถอยถอยถอยทับเลย
ซอยยิบซอยยิบ
ไปขึ้นเก็บมีดที่รักเก็บมีดวิ่งดิ
ไม่มันต้องมีดมันต้องถือมีดแล้ว
หรอถือมีดวิ่งไวเหรอ
ไม่รู้อ่ะเขาเห็นมันเท่ดี
อีกแล้วคือตรงนี้แหละอันตรายจริงนั่นไงกูว่าแล้ว
เนี่ย
ค่ะ
หน้าสะบัด
หน้าสะบัดเลย
โปเนี่ยที่รัก
เล็งรอไงเล็งรอ
เอออย่าโปดิที่ปิดมอสเลย
แพ้อีกแล้ว
อ๋อ
เอาไอ้
ไอ้พวกนั้นเปิดมอสอะที่รัก
โอ้ย 10,000 ค่าตัวว่ะ
เอาเหรอ
พวกนั้นเปิดมอสแบบเก่งจริงแบบเปิดดิ
10,000กูหายไปกับตัวเลยว่ะ
เอา ไม่มีมอส
อือหือวินนี่หว่า ยิงมันยิงยิงเขาวิน ที่รัก
ยิงเขาวินอะแพ้อีกแล้ว
เอ้าทำไม
หมดเนื้อหมดตัว
เอาได้10,000จะซื้อที่รัก
ไปแล้วบ๊ายบาย